มารถตามที่ไปเจอเอกสารระบุอยู่ในกระเป๋าเป้ลายพรางซึ่งอยู่ข้างๆศพหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้สภาพศพคือมองไม่ออกละว่าหน้าเหมือนเอกสารที่เจอไหมรอญาติตรวจ
อืม อืม
ดี เอ็น เอ นะคะ
นะครับเมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาว่าควรจะปิดสนามมวยทั่วประเทศไปด้วยเพราะมันเป็นการรวมตัวกันเวลาชีมวยมันก็ต้องมีการตะโกนใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
มันก็จะมีแบบ สารคัดหลั่งมันก็กระจายออกไปนะฮะคุณผู้ชมก็ส่งมาได้นะฮะความคิดเห็นกับเรื่องของโควิดเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเต็มๆกันหน่อยนะฮะล่าสุดเจ้ากระทรวงสาธารณสุขเสนอให้มีการปิดผับบาร์สถานบันเทิงทั่วประเทศนะป้องกันการระบาดของโควิด
คัดหลังออกมา ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ส่วนดาราคนดังที่ใกล้ชิดกับแมทธิวดีนนะฮะก็โล่งอกไปตามๆกันเพราะว่าไปตรวจมาแล้วสำหรับโควิด สิบเก้า ไม่พบเชื้อแต่ว่าแน่นอนก็ต้องกักตัวนะฮะติดตามช่วงหน้านะครับ
ค่ะ
ถึงชีวิตจะเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะหยุดตัวเอง เพราะประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เคยเดินมาหาคนที่อยู่กับที่ เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda C X thirty. Feel the drive.
ค้นพบอะไรใหม่ๆ กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Series ใหม่ แปด เค Video Snap Capture ภาพคมชัดจากวิดีโอ ว้าว Space Zoom ซูมสะใจถึง หนึ่งร้อย เท่า Bright Night แสงน้อยแค่ไหนก็ชัด
Hey, What I miss?
โหมดไหนก็สวย ทุกช็อตเกินคาด ไม่พลาดทุกโมเมนต์ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Series
สนับสนุนทุกความแมนของผู้ชาย แมนซัม
ขอบอกนี่ไม่ใช่แค่โฆษณานะคะ แต่เป็นการแนะนำจากผู้ใช้จริงค่ะ นี่ ยาสีฟันเทพไทย ใช้แล้วปากสะอาดมาก ดีต่อเหงือกและฟันจริง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ๆ คนใช้กันเยอะมาก
ทำจานใบไม้กัน ผิวคล้ำเหมือนใบไม้เลย ต้องนี่ซิตราสกุระ Pinkish White ยู วี Aura พร้อม ห้า Super Essence เผยผิวดูออร่าอมชมพู เหมือนกลีบซากุระเกิดใหม่ ซิตราซากุระ Pinkish White
ไปสวยที่วัด
สันซื้อชิ้นที่สองแค่บาทเดียวถึง ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
เพราะการได้สัมผัสลูกคือช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดด้วยจอร์นสันเบบี้สูตร ไฟว์ in วัน ช่วยปกป้องดูแลผิวลูกน้อย ให้ดูนุ่มชุ่มชื้นและหอมน่ากอดสบู่เหลวอาบน้ำจอร์นสันสูตร ไฟว์ in วัน
แผลสดใช้ลีโอโพวิโดนยาใส่แผลโพวิโดนไอโอดีนลีโอโพวิโดนทั้งชนิดน้ำและชนิดเจลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลากเกลื่อนมองหายาขี้ผึ้งซันก้าหลอดสีเหลืองเป็นยาสามัญประจำบ้านยาขี้ผึ้งซันก้าหลอดสีเหลือง
ดาวเด่นมาแล้ว แต่งตัวมั่นใจขนาดนี้ ขอเย็นนี้นะ
ใหม่โอโม่ให้ผ้าขาวสว่างผ้าสีสดใสในการซักหนึ่งครั้ง
เก่งเหมือนที่เขาว่ากันจริงๆ
เจอจ้ามั่นใจในแบบคุณและโอโม่ซันชายขนาดใหม่ แปดสิบห้า บาท ให้เมนทอสเป็นสื่อกลางในการพูดคุย ขอแนะนำ Mentos Incredible Chill Mint
เมนทอสยังไงก็ใช่
ฝุ่นควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าไม่ผงพิษมัน ดูดิ
โดฟสูตรใหม่ Detox Nourishment เนื้อชมพูใสที่มี micellar และ Pink Salt Moisture ผสานพลัง Detox สิ่งสกปรกและความมัน บำรุงให้ผมนุ่มไม่มัน Detox ช่วยคุมมันผมนุ่มข้ามวัน
ไปสวยที่วัด
สันซื้อชิ้นที่สองแค่บาทเดียวถึง ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
แอดไลน์คาราบาวแดงวันนี้
โชคดีวันพุธ
โชคดีวันพุธ
โชคดีวันพุธโชคดีวันพุธวันพุธลุ้นล้านได้ง่ายๆกับคาราบาวแค่ส่งเลขใต้ฝาวันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นล้านถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาราบาวลุ้นล้าน
วันพุธ
จะแรงสักแค่ไหน แรงเต็มพลังกว่าที่คิด คงจะดีถ้าสมรรถนะเต็มกำลังเร่งได้มั่นใจดีแน่นอน
ราคาประหยัดแล้วทำเวลาได้เหรอ
ได้ครบคุ้มสุด
ๆแรงสุดหยุดทุกความสงสัย Ultra Force Diesel วี สิบ เร่งแรงด้วยเทคโนโลยี Ultra Force ซี สิบ สูงจุดระเบิดได้ดี
เต็มพลังกว่าที่คิด
คุ้มสุดๆ
ดีแน่นอน
ถูกกว่า สาม บาทที่ พี ที ที Station
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ติดตามกันต่อนะครับในข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ครับในช่วงนี้เรามาดูที่เรื่องของโควิด สิบเก้า กันหน่อยหลายคน เครียดอะ
ค่ะ
ตกบางทีมันก็จิตตกไอแป๊บหนึ่งเฮ้ยเราเป็นหรือเปล่า
นอกจากเราจะกลัวว่าเราเป็นหรือเปล่าเนี่ยกลัวคนรอบข้างด้วยไม่กล้าไออ่ะพอไอแล้วแบบเขามองอ่ะ
เออกลายเป็นเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะ
บางคนก็จิตตกแค่เจ็บคอก็เอ๊ะสงสัยแล้วเป็นหรือเปล่าเออแล้วเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จะไปตรวจก็หลายพันเกิน
เออราคาก็
บางทีเป็นหมื่นนะก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับอืม
ไม่เบาไม่เบาทีเดียวคุณผู้ชมคะแต่ว่ากรณีการออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยติดโรคโควิด สิบเก้า ของดารานักแสดงคุณแมทธิวดีนเนี่ย
อืม
อ้าว
ก็ทำให้สังคมเนี่ยได้ทราบ
อืมนี่เห็นไหมมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
อืม
สถานศึกษาเริ่มมีการปิดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้หลังจากนี้จะปิดอีกมากน้อยแค่ไหน
อ่า
อืม
แล้วถ้าเกิดสถานบันเทิงปิดอีกมันก็คงเนี่ยฮะ บานปลาย
ลักษณะคล้ายๆกับการชัตดาวน์ประเทศเลยนะทุกอย่าง
เออมันมัน
ค่ะ
จะปิดทุกอย่างจะหยุด
ต้องปิดหรือยังอ่ะ
เออ
อ่า
อืมนะครับ
ถึงยังไม่มีการสั่งประกาศปิดแต่จริงๆตอนนี้หลายคนก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปยังสถานบันเทิงแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อืม
เงียบเหงาไปหมดเลยนะคะอืม
นะครับ
มาดูเรื่องของ
อืม
มาตรการความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะรวมถึงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดาราพิธีกรชื่อดังแมทธิวดีนคือตอนนี้ยืนยันแล้วแหละหนึ่งคนสำหรับแมทธิวดีนเนี่ยนะคะที่เป็นผู้ติดเชื้อแต่ทีนี้คนรอบข้างล่ะที่ทำงานร่วมกันล่ะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับผู้จัดการส่วนตัวนะคะก็ให้ข้อมูลเมื่อคืนที่บ้านแม่บ้านของหนุ่ม
ครับ ครับ
แมทธิว
อืม
ที่เดินทางกลับบ้านเกิด เนี่ยบ้านของเขาอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากตอนนี้นายอำเภอนำตัวไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็สั่งกักตัวแม่บ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอผลตรวจนะคะพร้อมทั้งยังได้ให้สามีและครอบครัว
ค่ะ อืม
ของแม่บ้านคนนี้ต้องกักตัวอยู่ด้วยกันแล้วก็เฝ้าสังเกตการอีกทีด้วยค่ะ
อืม
นี่ถ้าเป็นในส่วนของภูมิภาคก็จะมีฝ่ายปกครอง
อืม
มีสาธารณสุขจังหวัดที่ลงไปควบคุมดูแลด้วย
อืม นะครับเอาใครเสี่ยงก็กักตัวไว้ก่อนเนาะนะ
นะคะ ค่ะ
ใช่
ฮะแล้วก็ไปตรวจซะนะครับคุณผู้ชมนะนอกจากวงการดาราแสดงแล้วเนี่ยก็วงการตำรวจเองก็มีคนติดแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยอมรับว่ามีตำรวจ อี โอ ดี ติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วแล้วตำรวจอีกสามคนที่ใกล้ชิดอยู่ระหว่างการสังเกตอาการแล้วก็ให้กลับไป กักตัวเองเพราะว่าทั้งหมดนั้นเพิ่งไปดูงานที่ยุโรปมา
ไปสเปนมา
อืม
ไปสเปนแล้วแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
ยุโรปเนี่ยเป็นเป็นการระบาดที่หนักพอสมควร
เพราะว่าก่อนหน้านี้
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช โอ ออกมาชี้แจงเลยนะคะว่าจุดที่ระบาด
เออ ตรวจปรากฏว่าอ้าวพบไวรัสนะฮะมีโควิด สิบเก้า นะครับก็เลยถูกส่งตัวไปยังสถาบันบำราศนราดูรนะฮะอันนี้ก็เป็นแล้วส่วนอีกสามนายยังรอผลอยู่นะฮะแล้วอยู่ระหว่างการกักตัว
อืม
ทั้งนี้ตำรวจทุกนายทุกฝ่ายนะฮะสามารถผ่านการตรวจคัดกรองได้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับเนื่องจากว่าวันที่เดินทางกลับมาเนี่ยเขาไม่มีไข้ไง
อ่า
อ๋อเห็น
นะฮะหรือว่า
ค่ะ
ไหม
ก็คือพอกลับมาปุ๊บปกติ
ค่ะ
อ่านั่นสิ
ก็เข้าประเทศได้แล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็แสดงอาการออกมา
ค่ะ อ่า
นะฮะอ่ะต้องระวังกันด้วย
เนี่ย
นี่เป็น
นะครับ
ถือค่ะถือว่าโชคดีที่พบเชื้อระหว่างการกักตัวสิบสี่
อืม
วันเนี่ยนะคะทำให้ไม่ได้ไปพบเจอ
อืม
อืม
ใครแล้วเชื้อเนี่ยอาจจะแพร่กระจายออกไปอีก
แต่อย่างที่บอกไปคือมันเข้ามาได้โดยที่มันไม่มีอาการ
นี่แหละเป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษานะคะ
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
ที่มองว่าเอ๊ะจะถึงขั้นต้องปิดประเทศหรือยังเพราะว่า
เออ
อืม
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากยุโรปตอนนี้ถ้าบางคนยังไม่แสดงอาการแต่เขาติดมาแล้วไงยัง
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่แสดงอาการยังไม่มีไข้งั้นก็ผ่านตม.ได้สิ
ถูกต้อง
อืม
แล้วมาแสดงอาการในประเทศไทยเอาแล้วทำยังไงต่อล่ะทีนี้
มันก็เนี่ยมันก็กลายเป็นการแพร่เชื้อไป
โอ้ ค่ะส่วนใครที่เข้าข่ายต้องเฝ้าระวัง
นะครับ
แล้วอยากจะไปตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า ว่าฉันเป็นหรือเปล่า อาจจะยังกล้าๆกลัวๆเพราะว่าไม่รู้ว่าแม่ไปแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะมันจะพอหรือเปล่า
อา
ต่ำๆก็สี่พันนะครับ
นะคะ อ๋อ
ๆๆๆ
อืม
ได้ข่าวต่อไปนี้จะพาไปดูอาจจะเป็นตัวเลือกสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่เรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยเขาเปิดให้บริการตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า แบบ drive thru ค่ะ
อืม
คือแม่นยำนะคะเขาบอกว่าสี่